สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะ มินจังกลับมาหาทุกคนอีกแล้วใน EP ที่ 160 นี้นะคะ เขาก็มีชื่อตอนว่า คันศรโหลฮัวนะคะ ชื่ออ่านยากมากนะก็เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ อาวุธเหล่านั้นที่ราวกับอัญมณีได้วางเรียงรายไปทั่วทั้งห้อง ไม่ว่าศิษย์คนใดที่ได้เห็นภาพนั้นก็ต้องตื่นเต้น แต่ทว่าราคาของอาวุธเหล่านี้ย่อมไม่ต่ำนัก ไม่ว่าจะเป็นอาวุธชิ้นใดก็มีค่าเทียบเท่าผลึกเริ่มต้นจำลองนับพันผลึก และเป็นเพียงอาวุธชั้นมนุษย์ระดับต่ำ หากเป็นอาวุธมนุษย์ระดับกลาง มันย่อมมีราคานับหมื่นผลึกเริ่มต้นจำลอง เพราะความสัมพันธ์กับผู้เฒ่าจางทำให้เจ้าเฟิงจึงถูกนำไปยังห้องเก็บอาวุธ และภายในนั้นของทุกชิ้นล้วนเป็นอาวุธมนุษย์ระดับต่ำเป็นอย่างน้อย แต่ทว่าพวกมันเป็นอันที่ยอดเยี่ยมที่สุด ดาบวายุทมิฬ เพิ่มปราณแท้ขึ้น2ส่วน เพิ่มความเร็วขึ้น3ส่วน และส่งลมทมิฬที่เพิ่มกลิ่นอายของดาบออกมา อาวุธชั้นมนุษย์ระดับต่ำ 6,600 ผลึกเริ่มต้นจำลอง กระบี่ขนปักษาเบาราวขนปักษา แต่ทว่าตัดผ่าโลหะราวโคลน เพิ่มความเร็วของปราณแท้ขึ้น3ส่วน และพลังโจมตีของดาบเพิ่มขึ้น3ส่วน อาวุธชั้นมนุษย์ระดับต่ำ 5,800 ผลึกเริ่มต้นจำลอง กระบี่แดง แผดเผา สร้างขึ้นด้วยผลึกเพลิงแดงและเพิ่มพลังโจมตีธาตุไฟ เพิ่มพลังโจมตีขึ้น4ส่วนเมื่อใช้ร่วมกับวิชาธาตุไฟ 5,500 ผลึกเริ่มต้นจำลอง เจ้าเฟิงกวาดตามองอาวุธชั้นมนุษย์ระดับต่ำและพบว่าราคานั้นสูงกว่าเพียงเล็กน้อย แต่ทว่าผลของมันนั้นยอดเยี่ยม โดยเฉพาะดาบวายุทมิฬ มันมีผล3อย่าง แต่ทว่ากลับมีราคาสูงกว่าอาวุธชั้นมนุษย์ระดับต่ำถึง2เท่า วัสดุราคาและพลังของอาวุธเหล่านี้เหนือกว่าอันอื่นที่อยู่ในระดับเดียวกันแน่นอน ว่าราคาจึงแพงกว่ามากเช่นกัน ผู้เฒ่าจางเอ่ยพร้อมกับแย้มยิ้มบาง การลด 20% ที่เขาให้กับเจ้าเฟิงนั้นเป็นส่วนลดที่มากมายนัก กระทั่งศิษย์หลักยังไม่สามารถได้รับ มีเพียงผู้อาวุโสที่จะได้รับมัน เจ้าเฟิงผงกศีรษะและกวาดตามองอาวุธที่หลากหลาย ดาบกระบี่แส้ขวานธนูถุงมือ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดที่คนผู้หนึ่งต้องการ มันจะอยู่ที่นั่น ในบรรดาอาวุธทั้งหมด ดาบและกระบี่นั้นนับเป็นส่วนมาก เพราะมันเป็นราชาและจักรพรรดิของอาวุธทั้งยังง่ายที่จะเรียนรู้ แต่ทว่าโชคร้ายนักที่อาวุธทั้งสองไม่ใช่จุดแข็งของเขา สำหรับเขาธนูนั้นดีกว่า เด็กหนุ่มมองไปยังธนูและพบว่ามันมีไม่มากนัก บางทีอาจจะเป็นเพราะมันไม่ได้รับความนิยม คันศรอินทรีสวรรค์ระยะโจมตี2ลี้สามารถเพิ่มระยะสายตาของผู้ครอบครองได้1ลี้และสามารถพุ่งทะลุผ่านเกราะ4ชั้นรวมทั้งปราณแท้ของผู้ฝึกตนในนภาที่4แห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณได้ ราคา 3,600 ผลึกเริ่มต้นจำลอง เจ้าเฟิงหยิบธนูนั้นขึ้นมาก่อนจะพบว่ามันไม่เลวร้าย ตัวธนูมีค่ายกลนั้นที่ทำให้ผู้ใช้สามารถเพิ่มระยะสายตาขึ้นได้1ลี้ แต่ทว่ามันไร้ผลกับเจ้าเฟิง เพราะเขานั้นสามารถเห็นได้ในระยะนับร้อยลี้อยู่แล้ว คันศรโลหะโบราณ มีพลังระเบิดที่รุนแรงและสามารถแทงทะลุผ่านเกราะ4ชั้นได้ ต้องการพลังแขนที่แข็งแกร่งและสายตาที่ดี ธนูนี้ถูกกว่าเล็กน้อยราวๆ 2,900 ผลึกเริ่มต้นจำลอง เจ้าเฟิงมองไปรอบๆและตระหนักว่าธนูอื่นๆนั้นกระทั่งถูกกว่า ยังไงก็ตามธนูนั้นไม่ได้ถูกเลือกใช้เป็นจำนวนมาก บางอันนั้นกระทั่งขายไม่ออกในเวลา2ปี ผู้เฒ่าจางเอ่ย เจ้าเฟิงคิดว่า มันเป็นเรื่องดีสำหรับเขา แต่ทว่าจากนั้นเด็กหนุ่มจึงคิดถึงเรื่องลูกธนู มันเป็นสิ่งที่ใช้ได้เพียงครั้งเดียวและต้องเสียเงินไปจำนวนมากเมื่อเป็นระยะยาว ข้ามีผลึกเริ่มต้นจำลองอยู่20,000ผลึก ซึ่งเกินพอในการซื้ออาวุธชั้นมนุษย์ระดับต่ำ เจ้าเฟิงคิดและเบนความสนใจไปยังอาวุธชั้นมนุษย์ระดับกลาง อาวุธชั้นมนุษย์ระดับกลางนั้นเหนือกว่าหนึ่งระดับ แต่ทว่าราคาเองก็เช่นกัน ตัวอย่างเช่นในหอนั้น ดาบ มีราคาราวๆ40,000ถึง50,000ผลึกเริ่มต้นจำลอง แต่ที่นี่นั้นมีราคามากกว่า70,000ผลึกเริ่มต้นจำลอง เจ้าเฟิงมองไปยังดาบที่เพิ่มพลังปราณแท้ของคนผู้หนึ่งในนภาที่สี่ขึ้น2เท่า ซึ่งหมายความว่าปราณแท้ของผู้ครอบครองนั้นจะแข็งแกร่งกว่าผู้ฝึกตนในนภาที่ห้า ด้วยอาวุธเช่นนั้น การฆ่าคู่ต่อสู้ที่มีพลังฝึกตนสูงกว่าย่อมไม่ใช่เรื่องยาก คันศรโหลฮัว สามารถยิงธนูได้ด้วยความเร็วเท่าเสียง และทะลวงผ่านเกราะได้อย่างน้อย3ชั้น สามารถฆ่าผู้ฝึกคนในนภาที่5ได้เพียงแค่ธนูดอกเดียว เมื่อใช้กับลูกธนูโหลฮัว พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า และสามารถติดตามเป้าหมายได้ แม้ว่ามันจะพลาดเป้า ศรก็จะติดตามศัตรูไปในระยะเวลาหนึ่ง ตัวธนูนั้นเป็นอาวุธมนุษย์ระดับกลาง แต่เมื่อรวมกับลูกธนูโหลฮัว มันนับเป็นอาวุธระดับสูงราคา 80,000 ผลึกเริ่มต้นจำลอง สายตาของเจ้าเฟิงพันมุ่งตรงไปยังธนูนี้เมื่อเขาเห็นมัน ธนูนี้แข็งแกร่งยิ่ง ความเร็วและพลังโจมตีของมันนั้นได้เข้าสู่ขีดจำกัด ไม่แปลกใจเลยที่มันจะเป็นอาวุธมนุษย์ระดับกลาง ความสามารถของมันนั้นไม่อาจจะจินตนาการได้ เจ้าเฟิงหยิบคันศรสีเขียวอมแดงอย่างแปลกประหลาดนั้นลงมา เขารู้สึกได้ว่าวัสดุที่ใช้ทำนั้นแปลกประหลาด ขนาดของคันศรนี้เล็กกว่าธนูทั่วไป ใหญ่กว่าหน้าไม้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ความเร็วในการโจมตีสามารถเทียบเท่าความเร็วเสียงได้ และสามารถฆ่าผู้ฝึกตนในนภาที่5ได้ในเสี้ยววินาที เมื่อใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ด้วยลูกศรโลหัวความสามารถของมันจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า และมันกระทั่งติดตามเป้าหมายไปในระยะทางสั้นๆ เมื่อมันพลาดเป้า เจ้าเฟิงพึมพำและพลันตกหลุมรักธนูนี้ในทันที แต่ทว่าราคาของคันศรและลูกธนูนั้นแพงจนเกินไปถึง 150,000 ผลึกเริ่มต้นจำลอง เฮ้อแพงเกินไป เจ้าเฟิงสูดลมหายใจลึก เจ้าอยากได้คันศรโหลฮัวงั้นเหรอ ผู้เฒ่าจางหัวเราะ มันเพียงแพงจนเกินไปทั้งยังเป็นธนู หากเป็นอาวุธอื่นมันย่อมมีราคามากกว่า200,000 เจ้าเฟิงส่ายศีรษะ ตามกฎของสำนักเจ้าสามารถลดได้ 50% หากเจ้าจ่ายแต้มสนับสนุน 50,000 แต้ม ข้าเองก็ยังลดให้เจ้าอีก 20% ดังนั้นแล้วราคาสุดท้ายจึงเป็นเพียง 30% ของ 150,000 บาท รองหัวหน้าตำหนักจางแย้มรอยยิ้ม 30% งั้นเหรอ หัวใจของเจ้าเฟิงกระตุก หากเป็นเช่นนี้ราคาสุดท้ายของมันย่อมอยู่ที่ 45,000 ผลึกเริ่มต้นจำลอง และคันธนูเพียงอย่างเดียวก็มีราคาเพียง 24,000 ผลึกเริ่มต้นจำลอง ธนูและลูกธนูควรที่จะขายออกไปในครั้งเดียว แต่หากเจ้าต้องการซื้อเพียงแค่คันธนู ลูกธนูก็ต้องถูกซื้อภายใน3 ปี แต่อย่างไรก็ตามชายชราก็คือผู้สั่งสอนในนามของเด็กหนุ่มผมคาม เด็กหนุ่มได้ครุ่นคิดเกี่ยวกับมัน และหากเขาไม่มีลูกธนูโหลหัว เขาจะสามารถใช้ความสามารถของธนูได้3 ใน 10 ส่วนของความสามารถทั้งหมด นั่นเป็นเพราะอาวุธมนุษย์ชั้นกลางนั้นต้องให้ผู้ครอบครองอยู่ในนภาที่5จึงจะสามารถใช้พลังของมันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แต่แม้กระนั้นธนูนั้นมีราคาเพียง 30% ของราคาเต็ม ซึ่งก็คือ 24,000 ผลึกเริ่มต้นจำลอง เจ้าเฟิงมีผลึกเริ่มต้นจำลองอยู่เพียงแค่ราวๆ 20,000 ผลึกเท่านั้น ท่านผู้สั่งสอน เหตุใดจึงไม่ให้ข้ายืม 4,000 ก่อน หลังจากข้าเข้าไปในตำหนักยอดนภาและได้รับวิชาหรืออาวุธมาจำนวนหนึ่งข้าจะจ่ายคืนให้ เจ้าเฟิงแนะนำ ได้ ผู้เฒ่าจางนั้นเห็นว่าเด็กหนุ่มมีความสามารถตั้งแต่ยามที่อยู่ในถ้ำมารจันทราชาติ และความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายนั้นเพียงพอที่จะเข้าร่วมการทดสอบ ข้าต้องเตือนเจ้า แม้ว่ามันจะมีสมบัติมากมายในตำหนักยอดนภา แต่เจ้าคิดเหรอว่ามันจะวางอยู่บนพื้นรอให้เจ้าไปหยิบพวกมันขึ้นมา มีคนเพียงจำนวนน้อยนิดที่สามารถได้รับบางอย่างในเวลา100 ปีที่ผ่านมา มีเพียงผู้อาวุโสให้หยุนที่ได้รับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่แม้กระนั้นผู้อาวุโสหยุนก็ได้รับเพียงอาวุธชั้นมนุษย์ชั้นยอด2 อัน และนั่นเป็นคะแนนที่ดีที่สุดในรอบ100 ปี รองหัวหน้าตำหนักจางเอ่ยเตือนเด็กหนุ่ม เขานั้นไม่แม้แต่จะกังวลถึงหนี้ 4,000 ที่อีกฝ่ายติดเขาไว้ เพราะเด็กหนุ่มนั้นเป็นผู้ปรุงยา และมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาที่จะได้รับผลึกส่วนนี้มา ขอบคุณท่านผู้สั่งสอน เจ้าเฟิงนำคันศรโหลหัวลงมาพร้อมกับหัวใจที่อุ่นซ่าน มีเพียงรองหัวหน้าตำหนักสองคนนี้ที่รักใคร่เขาในสำนัก ธนูสีแดงอมดำ3 ดอกพันเกาะติดมายังคันศรโหลหัวราวกับว่ามันมีชีวิตจิตใจของตัวเอง เจ้าเฟิงนิ่งอึ้ง หรือมันจะมีความรู้สึกนึกคิดของตนเองจริงๆกันแน่ สิ่งที่เขาทำก่อนหน้านี้ มีเพียงแค่การใส่ปราณแท้ของเขาลงไปในคันศรเล็กน้อย ลูกธนูก็ได้มาหา คันศรและลูกธนูนั้นเป็นดั่งมารดาและบุตร แม้ว่ามันจะห่างออกไปนับลี้ ศรโหลหัวก็จะยังคงสามารถกลับมายังตัวคันศรได้ โดยปกติแล้วมีเพียงอาวุธชั้นมนุษย์ระดับสูง หรือเหนือกว่านั้นที่สามารถทำเช่นนี้ได้ รองหัวหน้าตำหนักจางอธิบาย คราวหน้าข้าจะมารับลูกธนูเหล่านี้ไปกับข้าแน่นอน เจ้าเฟิงคิด บัดนี้เขานำไปได้เพียงคันศร หลังจากจ่ายผลึกเริ่มต้นจำลองไปอีก200 ผลึก เด็กหนุ่มก็ได้กองลูกธนูคุณภาพสูงขึ้นมา จากนั้นเขาจึงออกจากตำหนักภารกิจสำนัก ระหว่างทางนั้นเจ้าเฟิงได้ยินเสียงชื่นชมและต่อสู้ขึ้น มีใครบางคนท้าประลองศิษย์หลัก มันไม่เกิดขึ้นมามากกว่า2 ปีแล้วนะ ผู้ท้าประลองคือกวานเฉิน เขาเข้าสู่นภาที่4เมื่อครึ่งเดือนก่อน และมีคุณสมบัติที่จะทำเช่นนั้น บนเวทีประลอง ศิษย์สองคนในนภาที่4ได้เข้าปะทะกันอย่างรุนแรง และหนึ่งในนั้นก็คือกวานเฉิน เมื่อเจ้าเฟิงไปถึงการประลองก็ได้เข้าสู่จุดสิ้นสุด มีดบินจันเสี้ยว กวานเฉินโบกแขนของเขาพร้อมกับที่ประกายแสงสีเงินสามสี่แสงได้ปรากฏขึ้นในเสี้ยววินาที ซึ่งได้สร้างรอยเลือดจำนวนมากบนร่างของคู่ต่อสู้ เมื่อชายหนุ่มได้ประลองกับจ้าวเฟิงมาก่อนหน้า เขายิงคมมีดจันเสี้ยวออกมาได้เพียงแค่หนึ่ง แต่มีดบินจันเสี้ยวนี้สามารถยิงออกมาได้4 ต่อ 5 อันต่อครั้ง ข้ายอมแพ้แล้ว ศิษย์หลักผู้นั้นพ่นลมหายใจยาว ข้าไม่อยากเชื่อว่าศิษย์น้องกวานจะได้ฝึกวิชามนุษย์ระดับสูงสองวิชาในคราวเดียว ทั้งยังฝึก เคล็ดจันเยือกแข็งจนเข้าสู่ขั้นสี่ด้วย เคล็ดจันเยือกแข็งนั้นเป็นเหมือนกับวิชาเซียนวายุสวรรค์ของจ้าวเฟิง และเด็กหนุ่มผมครามเองก็ได้ฝึกฝนวิชาเซียนวายุสวรรค์จนเข้าสู่ระดับสี่เช่นเดียวกับกวานเฉิน แต่ทว่ากวานเฉินนั้นมีพลังฝึกตนสูงกว่า ดังนั้นพลังของทั้งสองจึงแตกต่างกัน กวานเฉินพัฒนาขึ้นอย่างมาก และเขาแข็งแกร่งกว่ายามที่อยู่ที่ถ้ำจันทราชาติอย่างน้อยสองเท่า จ้าวเฟิงคิด หลังจากกวานเฉินชนะเขาก็ถูกนับเป็น1ใน10ศิษย์หลักและ2ใน10ศิษย์หลัก คือศิษย์ของผู้อาวุโสให้หยุน ข้าได้ยินมาว่ากวานเฉินนั้นเตรียมพร้อมที่จะเข้าร่วมการทดสอบยอดนภา การเป็นศิษย์หลักย่อมหมายความว่าเขาได้รับที่หนึ่งไปโดยตรง ศิษย์สายในบางคนรู้สึกอิจฉาและกังวลในเวลาเดียวกัน ศิษย์หลักกวานเฉินเองก็จะเข้าร่วมด้วยงั้นเหรอ คิ้วของจ้าวเฟิงเลิกสูงพร้อมกับที่ประกายแสงเย็นเยียบจะแล่นวาบผ่านดวงตาของเขา ในเวลาเสี้ยวพริบตาเวลากว่า10วันก็ได้ผ่านพ้นไปและเหลือเวลาอีก10วัน ก่อนที่จะถึงการทดสอบยอดนภา นอกจากศิษย์หลักแล้วคนอื่นล้วนต้องต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงที่นั่งที่จะได้เข้าไป มีศิษย์หลัก3คนเข้าร่วมในคราวนี้ ดังนั้นแล้วมันจึงเหลือที่ว่างเพียง7ที่ที่สามารถแย่งชิงได้ จบนะคะกับ EP นี้นะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวติดตามกันต่อเนาะ